ต่อมานะครับเราจะมาคุยกันสักนิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการถลุงเหล็กนะครับพอดีประเทศไทยเราเนี่ยไม่ได้มีการถลุงเหล็กนะครับประเทศไทยเราเนี่ยมีการรีไซเคิลเหล็กนั่นเองนะฮะแต่ประเทศไทยเราไม่ได้ถลุงนะครับทีนี้การถลุงเหล็กเนี่ยคือการที่ว่าเราเอาแร่นะฮะแร่ที่มันมีธาตุเหล็กเยอะๆเนี่ยมาทำการนะฮะมาทำการเผาเนี่ยแหละนะครับจนกระทั่งให้มันเกิดปฏิกิริยาอะไรบางอย่างแล้วเราได้เหล็กออกมาอันนี้คือการถลุงนะครับสิ่งที่เราจะใช้ในการถลุงเนี่ยก็คือถลุงแร่แต่ทีนี้เราไม่ได้ใช้แร่ธรรมดานะเราใช้สิ่งที่เรียกว่าสินแร่นะครับสินแร่เขาเรียกว่า ore เนี่ย โอ อาร์ อี คำนี้นะครับโดยที่ iron ore ก็คือสินก็คือแร่หรือเราเรียกว่าสินแร่นะที่มันมีปริมาณเหล็กเยอะๆนะอาจจะอยู่ในรูปของเหล็กออกไซด์หรือเหล็กซัลไฟด์อะไรก็ได้นะครับ ทีนี้ลองนึกถึงว่าตามธรรมชาติเนี่ยเหล็กเนี่ยมันไม่ได้อยู่เป็นเหล็กเฉยๆไม่ได้เป็น เอฟ อี นะฮะแต่มันจะเป็น เอฟ อี โอ สอง เอฟ อี เอส อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้กระบวนการของการถลุงก็คือการที่ว่า เราเนี่ยนะฮะ ต้องเอาคือคือคือตอนแรก imagine ว่าเหล็กเนี่ยนะฮะมันรักกับออกซิเจนมากนะมันอยู่กันเป็นคู่สวีทกันอย่างเมามันนะฮะ featuring กันอย่างเมามันเพราะนั้นตัวนี้นะฮะ เอฟ อี สอง โอ สาม ถูกไหมฮะ ทีนี้สิ่งที่เราจะทำก็คือว่าเราต้องการจะแยกไอ้เหล็กออกมาจากออกซิเจนให้มันให้มันแตกแยกกันนะครับเพราะนั้นเราก็ต้องมีมือที่สามเข้ามานะครับมือที่สามของนั้นคืออีตัวนี้นะครับอีนี่นะคือมือที่สามโค้กนะครับตัวนี้ไม่ใช่โค้กแบบที่เราดื่มโค้กเป๊ปซี่นะฮะโค้กตัวนี้เนี่ยคือถ่านโค้กแปลว่ามันเป็นวัสดุนะอย่างหนึ่งที่มันมีปริมาณคาร์บอนเยอะๆมันคือถ่านที่มีคาร์บอนเยอะๆเราเรียกว่าถ่านโค้กนะครับทีนี้กระบวนการที่จะให้ไอตัวถ่านโค้กหรือว่าคาร์บอนเนี่ยมาแย่งนะฮะมาพัดพรากเหล็กออกไปจากออกออกไปจากออกซิเจนเนี่ยก็คือเราจะต้องทำถ่านของเรานะครับให้กลายให้แปลงร่างนะฮะกลายไปเป็นคาร์บอนมอนอกไซด์ก่อน แล้วคาร์บอนมอนอกไซด์นี้นะฮะถึงจะเข้าไปพรากนะฮะเหล็กออกจากออกซิเจนนะกลายเป็นสิ่งนี้ก็คือหมายถึงว่าวิธีการพรากนะฮะของของคาร์บอนก็คือว่าคาร์บอนเนี่ยจะไปเอาออกซิเจนแล้วก็รวมตัวกับออกซิเจนก็คือพูดง่ายก็คือไปเอาออกมาจากเหล็กแล้วก็เอาไว้เองเพราะนั้นคาร์บอนมอนอกไซด์จะกลายไปเป็นคาร์บอนไดออกไซด์เห็นไหมฮะคาร์บอนไปพัดพรากออกซิเจนออกมาจากเหล็กแล้วตัวเองก็เอาออกซิเจนไปเองนะครับเหลือให้เหล็กเดียวดายนะฮะนี่ฮะเหล็กเดียวดาย เอฟ อี อันนี้แหละคือโลหะที่เราใช้กันนี่แหละครับ เอฟ อี นะครับ ทีนี้นะครับไอ้ เอฟ อี ที่เราได้เนี่ยนะฮะก็ถ้าถ้าเราดูตามตดูตามไดอะแกรมตรงนี้มันคือสิ่งที่อยู่ข้างล่างที่เป็นสีแดงที่เขาเขียนว่า molten iron นะครับเพราะว่าในเตาเผานี่ร้อนนะครับไอกระบวนการนี้ต้องใช้ความร้อนสูงมากนะครับเพราะนั้นสิ่งที่เราได้เราจะไม่ได้แบบเหล็กที่เป็นก้อนสวยงามไม่ได้นะฮะเราจะได้เหล็กที่เป็นของเหลวเดี๋ยวเราก็เข้าไปผ่านกระบวนการอื่นๆอีกทีหนึ่งนะครับอ่านี่คือวิธีการถลุงนะครับ แต่ยังไม่พอนะครับมันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่เขาเรียกว่าหินปูนนะ limestone อยู่ตรงนี้ อันนี้ใส่ก็เพราะว่านะครับ เวลาเรามีสินแร่เนี่ยมันไม่ได้มีแค่เหล็กแล้วก็ออกซิออกไซด์เนี่ยหรอกนะครับมันจะมีผลิตภัณฑ์อื่นๆที่มาด้วยกับเวลาคุณทำเหมืองพวกนี้นะครับอย่างเช่นพวกเนี่ยแคลเซียมออกไซด์มีซิลิคอนไดออกไซด์ก็คือพวกหินดินทรายหินปูนอะไรอย่างเงี้ยนะที่มันขุดขึ้นมาพร้อมกับดินเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราต้องเอาออกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีกระบวนการที่ว่าใส่หินปูนเข้าไปเนี่ยเพื่อให้มันไปจับกับสิ่งที่เราไม่ต้องการนะฮะกระบวนการนี้เขาเรียก purification แปลว่าทำให้มันทำให้น้ำเหล็กเนี่ยมันสะอาดขึ้นพูดง่ายๆนะครับโดยที่ไอตัวหินปูนของเราคือแคลเซียมคาร์บอเนตเนาะนะครับมันจะไปจับกับพวกซิลิคอนไดออกไซด์อลูมิเนียมออกไซด์ต่างๆเนี่ยนะครับกลายไปเป็นสิ่งที่เรียกว่า slag นะครับ slag เนี่ยก็คืออะไรก็ตามที่เราไม่ต้องการนะฮะแล้วคุณสมบัติที่ดีของคำว่า slag เนี่ยแปลว่ามันลอยอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเวลาคุณถลุงเหล็กแบบนี้นะสิ่งที่มันเขาดีไซน์ไว้แล้วมันก็ฉลาดดีก็คือว่า ไอสิ่งที่คุณไม่ต้องการเนี่ยมันจะจับตัวรวมกันแล้วกลายเป็นเป็นชั้น layer อยู่ด้านบนที่เขาเขียนว่า slag ตรงเนี้ยนะครับนึกถึงเหมือนเราแบบเรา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 เหมือนเราต้มเหมือนเราต้มหมูอะแล้วเสร็จแล้วฟองมันลอยอยู่ข้างบนอะแล้วเราตักฟองทิ้งอะนะครับแล้วเราก็ได้น้ำซุปที่มันใสอะนะครับเผื่อใครไม่เคยทำกับข้าวอะไรนะแต่ว่า ไอเดียประมาณนั้นแต่ว่าตรงแต่ตรงนี้เราไม่ได้ไปเราเราคงไม่ได้ไปตัก slag ตรงๆเนาะแต่ว่าเราสามารถที่จะ remove ออกมันได้โดยการคล้ายๆว่า scrape มันออกมาหรือว่าอาจจะเปิดเปิดเปิดรูให้มันไหลออกมาจากด้านบน ทีนี้ไอ้ส่วนที่เราต้องการคือส่วนที่เป็นเหล็กอยู่ด้านล่างเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเปิดก๊อกด้านล่างเพื่อที่จะเอาน้ำเหล็กที่มันสะอาดระดับหนึ่งเนี่ยออกมาได้ นะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือหลักการของการของการถลุงนะโดยที่กระบวนการนะที่สำคัญคือกระบวนการนี้ กระบวนการนี้เขาเรียกว่า reduction นะครับ reduction ถามว่ามันเรียกว่า reduction ก็เพราะว่าเราพิจารณาที่เหล็กนะฮะเหล็กของเราเนี่ยตอนที่อยู่ในรูปของออกไซด์มันสองบวกแต่ว่าพอมันผ่านกระบวนการนี้ไปแล้วมันกลายเป็นเหล็กที่เป็นออกซิเดชันเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นสองบวกกลายเป็นศูนย์มันลดเลขออกซิเดชันเนาะเราเรียกว่ากระบวนการ reduction นะครับประมาณนี้ก็เพื่อที่จะได้เหล็กมันออกมานะหรือคิดง่ายนะเป็นกระบวนการที่เราพัดพรากเหล็กออกจากออกซิเจนก็ได้นะครับ ทีนี้นะครับไอสิ่งที่คุณเห็นตรงนี้เนี่ยไม่ใช่กระจอกกระจอกไม่ใช่เตาง่อยๆทำที่บ้านไม่ใช่นะฮะอันนี้คือเป็นระดับใหญ่ขนาดตึกเลยนะครับเพราะนั้นลองดูรูปข้างล่างนะตัวอย่างของสิ่งที่เรียกเนี่ยเขาเรียกว่า blast furnace นะคำเนี้ยนะแล้วก็โรงงานระดับนี้เป็นโรงงานระดับที่เป็นแบบ billion นะฮะคือระดับคือคุณต้องลงทุนเป็นพันล้านนะไม่ไม่ใช่แบบกระจอกกระจอกนะฮะแล้วก็ แล้วก็เวลากระบวนการเหล่านี้เป็นกระบวนการที่ทำต่อเนื่องนะครับนะเขาไม่ได้ดีไซน์ให้หยุดนะเขาบอกเขาเขาบอกว่าหยุดเมื่อไหร่เนี่ยมันเสียเงินเยอะมากในการทำให้มันสตาร์ทขึ้นมาใหม่เพราะว่ากระบวนการมันของมันเยอะอุณหภูมิมันสูงอะไรเงี้ยนะครับเพราะนั้นไอเดียของมันก็คือคุณใส่ของเข้าไปข้างบนนะครับแล้วคุณก็เอาของที่ต้องการออกจากทางด้านล่างทำไปเรื่อยๆนะเอา slag ออกเอาเอาเอาตัวที่เป็นน้ำเหล็กออกแล้วคุณก็ใส่ของไปด้านบนไปเรื่อยๆแล้วข้างในมันจะเป็นกระบวนการที่ว่าคุณจะมีการอัดความร้อนเข้าไปตรงกลางอะไรประมาณนี้นะครับเพราะนั้นอันนี้คือเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่ลงทุนสูงมากๆนะครับ ประเทศไทยนะครับเคยมีการความคิดว่าจะมีโรงงานถลุงเหล็กอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะตอนที่ผมเป็นเด็กๆ แต่ไอเดียนี้เนี่ยล้มเลิกไปนะครับผมเข้าใจว่ามาจากหลายประการนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินลงทุนที่เยอะนะฮะอีกอันนึงก็คือเรื่องของเอ่อสภาพแวดล้อมนะครับโรงงานแบบนี้เผาตลอดเวลานะฮะรับรองนะฮะควันเยอะสุดๆนะเพราะนั้นก็เอ่อก็คงจะไม่ดีมากถ้ามันไปอยู่ใกล้ๆบ้านคุณนะครับอ่ามันก็ตามนี้แต่ส่วนใหญ่ประเทศที่นะครับมีโรงงานถลุงเหล็กเนี่ยก็อย่างอันนี้เป็นเกาหลีใต้ใช่ไหมฮะมีประเทศจีนนะมีอินเดียนะฮะมี เยอรมันอะไรเงี้ยเป็นประเทศที่แบบเขาเรียกว่าเทพๆนิดนึงในเรื่องของการใช้อุตสาหกรรมหนักๆอะไรเงี้ยนะครับนะแล้วก็ประเทศพวกนี้นะฮะเวลามันมีโรงถลุงเหล็กเนี่ย มันก็จะ control นะฮะมีเขาเรียกว่ามีอำนาจนะในการ control supply ของ raw material นะครับอันนี้มันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆนะมันมีเรื่องของการเมืองนะครับของ วัสดุไอ้พวกอย่างนี้ด้วยนะนะครับเพราะว่าประเทศที่คุม material จริงๆแล้วมีอำนาจนะมี power นะฮะประมาณนี้